เฟย์ลินอยู่ดีๆ ก็มีน้องสาวมาหนึ่งคนหน้าบ้านแถมหน้าตาเหมือนเฟย์ลินด้วยน้องแฟรี่นะคะเฟย์ลินนี่
สวัสดีค่ะเอ๊ะดูเขาจับกันดูเขาจับ
ดูสิ
ดูเขาจับ <laughs> ระวังระวังเจ็บระวังเจ็บเขาอยากจะจับหัว
อ๋อนี่นี่คือจับหัวแล้วเดี๋ยวเราถ้าถ้าโอ๊ยดูดู มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะทุกคนก็คือเฟย์ลินอยู่ดีๆ ก็มีน้องสาวมาหนึ่งคนหน้าบ้านแถมหน้าตาเหมือนเฟย์ลินด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะในเมื่อเรามีน้องแฟรี่เข้ามาแล้วใช่ไหมคะเราจะมาดูซิว่าถ้าเราหัดให้เฟย์ลินเนี่ยเขามีน้องสาวเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะซึ่งจริงๆแล้วคือเขาอาจจะแยกยังไม่ค่อยออกระหว่างตุ๊กตากับคนอันนี้ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองดูนะว่าเฟย์ลินเนี่ยจะรักแฟรี่หรือเปล่าอะไปดูกันเลยค่ะแต่ก่อนไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กด subscribe ให้น้องเฟลินด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็แชร์เยอะๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
มาลุ้นกันครับว่าน้องเฟลินจะรู้สึกยังไงกับ
กับน้องแฟรี่
แฟรี่มาแล้วดึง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 
แฟรี่ต้องหวีหัวแฟรี่หน่อยไหมเนี่ยทำไมแฟรี่ผมเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> ผมเยอะ
เป็นไงคะ
น้องแฟรี่ค่ะน้องเฟลิน
อ่าอ่ะไปให้ยิ้มนะ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วค่ะ
พ่อพ่อก็อุ้มแฟรี่ไปนะคะนี่ดูเหมือนเขาดีใจนะ
เย้
ดูดีใจไหมคะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้านี่น้องแฟรี่นะคะเฟรี่นี่
สวัสดีค่ะ ยิ้มมากเลยยิ้มมากเลยยิ้มมากเลยดีใจดูจากดีใจครับเขาจะดิ้นดิ้นครับ
ยิ้มนะคะ โอ้ยดีใจจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เขาจะดิ้นดิ้นอุ้ยเดี๋ยวดิ้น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 
ค่อยๆนะคะค่อยๆนะคะแม่แม่ระวังร่วงนะ
ชอบแฟรี่เหรอคะลูก ค่ะ
เอาละครับดูจิกะ
นี่ ดูสิคะ
ดูจิกะ
นี่น้องแฟรี่นะคะพี่เฟลิน
น้องแฟรี่เป็นน้องของเฟลินเหรอ
ใช่ค่ะ
เราตั้งให้ว่าเป็นน้องเฟลินไปก่อนคืออย่างนี้คือเขามีผลวิจัยอะว่าถ้ามีลูกคนเดียวอะเขาบอกว่าเออบางทีก็อาจจะไม่ได้เกิดการเสียสละหรือแบ่งปัน
อืม อ่า
คือพี่อิงอะมีพี่น้องสองคนซึ่งมีคุณพ่อแม่มีลูกสองคนแล้วก็บ้านพี่เฟิร์น
อ่า อ่า เป็นลูกคนเดียว
มีลูกเป็นลูกคนเดียว
พี่อิงเนี่ยเขามีพี่สาวส่วนพี่เนี่ยเป็นลูกคนเดียวอ่ะพี่พูดในฐานะ
อ่ะยืนยืนยืนก็ได้อ่ะยืน
อ่ะยืน ยืนกันค่ะเฟลินค่ะ
อ่ะอันเนี้ยฮะอ่ะอันนี้อันนี้ต้องยืนไหมอันยืนยืนไม่ได้
ยืนไม่ได้ค่ะ <laughs> พ่อพ่อ
อ่ะยืนไม่ได้
นี่อ่ะพี่พูดในฐานะที่เป็นลูกคนเดียวนะอันนี้ใครนี้ในช่องนะที่เป็นลูกคนเดียวหรือว่ามีพี่น้องลองคอมเมนต์มาได้นะคะมันจะมีความไม่ชอบคนมามาแย่งมาจับของเราอ่ะ
อ่ะฮะ เหรอ
มันจะมีความห่วงของทุกคนคือมันมันจะรู้สึกว่าของเล่นของฉันเนี่ยใครห้ามมาเล่นคือพี่เป็นคนรักของแล้วก็พี่เป็นคนเจ้าระเบียบมากถ้าใครเล่นของเล่นของพี่แล้วอ่ะ
ว้าย <laughs> อ่า
ต้องเก็บให้เรียบร้อย
อ่า
แล้วเวลาเขาหยิบอ่ะพี่จะมองว่าทำของฉันพังหรือเปล่าพี่ไม่ชอบเลยอ่ะพี่ก็ไม่อยากให้เฟลินอ่ะเป็นคนแบบนั้น
ดูเขาจับกันดูเขาจับ
ดูสิ
ดูเขาจับ <laughs> ระวังระวังเจ็บระวังเจ็บ
แล้วก็ด้วยความ
เขาพิงไปเองนะฮะทุกคน
แล้วก็ด้วยความที่ว่าเราอยากจะให้เขารู้สึกว่าแบ่งปัน sharing อะนะเพราะว่าลูกคนลูกคนเดียวมันมันจะมีอาการแบบนั้นอะนะพี่อิงมีพี่น้องแล้วรู้สึกว่าต้อง sharing ต้องห่วงของไหมหรือต้องยังไง
ก็ก็เป็นคนเป็นพูดโอ้ยตายแล้ว
อุ้ยจะ
<laughs> นายเก่ง
อ่ะอ่ะอ่ะนั่งเล่นด้วยกันอ่ะเล่นกันน้อง
อ่ะ อ่ะ
แฟรี่เข้าไม่ได้
อ่ะ เฟรรี่เข้าไม่ได้อ่ะ
อ่ะแฟรี่เข้าแฟรี่
อ่ะเฟรรี่นั่งด้วยอ่ะเฟรรี่อยู่ข้างในเหรอ
เอาเฟลินอยากนอนเหรอคะอ่ะเฟลินอยากนอนถีบอ่ะคุณ
ในในฐานะที่พี่มีลูกมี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 พี่น้องอ่ะพี่ก็อยากมีลูกสองคนเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันไม่เหงา
พี่น้อง อืม แล้วเด็กๆคือเล่นกับพี่สาวไหม
ไม่เคยเล่นเลย
เออแล้วมีทำไมเนาะ
เออพี่เฟิร์นฮะเออจับจับคอดีๆครับเดี๋ยวเฟลินเข้าใจว่า
ไม่ ไม่ไม่
ในอนาคตจะจับคอเขาอย่างนั้น
อ่ะเล่นกันให้น้องเล่นด้วยค่ะแล้วพี่อิงรู้สึกห่วงของไหมเวลากับพี่สาวอะ อ่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันอึดอัดอึดอัด
ไม่เอาไม่เอามันสองคนอะเนาะใจของพี่พี่รู้สึกว่าเออพี่ก็เป็นคนเสียสละนะพี่สาวพี่ก็เป็นคนเสียสละนะคือบ้านพี่แบบเหมือนจะต้องเสียสละด้วยกันอะทั้งคู่อะ
อ่ะของ ก็มีความแชร์ลิงว่างั้นเถอะ
sharing อะตลอดเวลามันก็ทำให้เราแบบฝึกตั้งแต่เด็กๆไงเวลาเราไปเจอเพื่อนเวลาจะเราแบบไปเจอสังคมอย่างเงี้ยเราก็จะให้ให้เป็น
อืมอืม อืม
เราก็จะเป็นคนแชร์เป็นเราจะไม่รู้สึกแบบหวงสิ่งนี้อะไรเงี้ยของเวลานะซื้อนะเครื่องเขียนสมัยประถมอะไรเงี้ยไม่เหลือกลับมาบ้านอะให้เขาหมด
อืม อืม
นักบุญ
อันนั้นเรียกยังไง
นักบุญทุนพ่อแม่
อ่ะอ่ะเฟลินเดี๋ยวพี่จะลองดูนะว่าอันนี้คือของเล่นเพเพนเนี่ยที่เฟลินเขาชอบมาก
อ่าอ่าอ่า อ่า อืม อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวพี่จะลองดูว่าเฟลินค่ะให้แฟรี่เล่นด้วยนะคะลูกอ่ะแฟรี่แฟรี่เล่นด้วยค่ะ
อ่า ได้ไหมคะ อ่าเฟรรี่เฟรรี่เล่นด้วยได้ไหมอ่าถ้าสมมติว่าเขาไม่ร้องแสดงว่าเขายอม
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวสิ
อ่ะ อ่ะพี่เฟรรี่อ่ะน้องเฟรรี่เนี่ยเขาอยากจะจับหัว
อืม อ๋อนี่นี่คือจับหัวอะไรจิกหัวแกะออกมา
อ่าจริง
มันของเล่นของโปรดของฉันอย่างนี้เหรออ่ะอย่างอันนี้ค่ะ อ่ะเล่นกับแฟรี่ด้วยได้ไหมคะลูก
เล่นได้ไหมคะ
ได้ไหมคะก็ดูหน้าตาหน้าตาก็ไม่ได้โกรธอ่ะค่ะดงแดง
นิดนึงได้ไหม แต่เขาอาจจะต้องปล่อยให้แฟรี่เล่นก่อนเพราะว่าที่มันน้อยไง
ลองนี่ อ่ะลองนี่ลองคว่ำไหมลองคว่ำพร้อมกัน
ลองคว่ำเหรอ อ่ะอันนี้อันนี้สรุปแล้วโอเคไม่มีปัญหา
อ่ะ ไม่มีปัญหา
อ่ะเพยิมนะครับทุกคน
แพยิมทุกคน
เพยิมไม่มีปัญหาครับผม
ไม่มีปัญหา เย้
อ่ะด่านต่อไปครับมาดูกันว่าถ้าเขาคว่ำด้วยกันทั้งคู่เนี่ยเขาจะอ่ะแม่แม่
ลอง เฟลี่ แมมแมม แฟรี่คว่ำไม่ได้
อ่ะแฟรี่เขาคว่ำไม่ได้อ่ะแม่แม่ต้อง
แฟรี่คว่ำยังไงลูกอ่ะให้แฟรี่อ่ะคว่ำคุยกันยังไงคะยิ้มไหมคะนี่ค่ะน้องแฟรี่นะคะน้องแฟรี่หันหัว
อ่ะอ่ะโอเค เอ้มองจ้องแป๋วเลย แป๋วเลยเขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาจะต่อต้านหรือ
เพราะเขารู้เป็นตุ๊กตาเปล่า
เขาไม่รู้หรอกตอนนี้เขาเข้าใจว่าเป็นเด็กคนหนึ่ง
เนี่ยดูเขามองดูมองเป๋วเลยอ่ะเดี๋ยวแม่ลองอุ้มแฟรี่ดูกันพี่เฟลินพี่เฟลินค่ะพี่เฟลินลูก
พี่เฟพี่เฟลินมองไม่เห็นหรอคะ
นี่น้องแฟรี่ แฟรี่จะมาอยู่บ้านเราได้ไหมคะลูก
ได้ไหมคะ
เออ
อ๋อโอเคค่ะ
ได้โอเคอะแต่เฟลินบอกหนูอึดอัดเฟลินเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบคว่ำลูกเอออ่ะนั่งสิกัน
<laughs> อ๋อ อ่ะถ้างั้นนั่งสองอ่ะนั่งสอง
อ่ะได้ไหมคะลูกนี่
อ่ะ นี่ไงเขาจับแล้ว
คือจริงๆแล้วอ่ะ
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้คว่ำแล้วผ่านแล้วป่ะด่านเมื่อกี้สรุปแล้วคือด่านคว่ำเขาไม่มีปฏิกิริยาใดๆไม่ได้กลัวไม่ได้รู้สึกว่าต่อต้านนะครับ
ผ่านผ่าน ความอืม อืม
พี่ถือว่าผ่านครับ แล้วมาดูการนั่งอุ้มด้วยกันอย่างนี้ อ่า
เอาไหม
อ่ะอยู่อยู่ใกล้เกินอยู่ใกล้เกินไหมแม่
อยู่ใกล้เกิน
ไม่เอาเหรอคะไม่อยากไม่อยากนั่งมากกว่า
อ่ะทำไมลูก ไม่ไม่เขาอึดอัด อ่ะไปอ่ะแม่อุ้มแม่อุ้มเลย
อ่ะแม่อุ้ม
เดี๋ยวแม่อุ้มเฟลินคนเดียวก่อน แล้วแม่จะอุ้มเฟลี่ไหวไหมเนี่ยยังไงดี
นี่เขาอยากเขาอยากจะให้อุ้มมากกว่าครับ
ไปไหน
ไม่ได้ว่าต่อต้านน้องแฟรี่
นี่ เดี๋ยวเราถ้าถ้าโอ๊ยโอ้ยดูเขามีเขาเขาจริงๆเขามีความสุขนะอ่ะไปค่ะไปไหนไปด้วยค่ะ
อ่ะเดินมา <laughs> น้องแฝดยิ้มเลย
<laughs> นี่รู้แล้วเอานั่งเอานั่งเก้าอี้ไหม
ฮะ คลิปนี้จะดูหลอนๆนิดนึงนะเพราะแฟรี่ยิ้มอย่างเดียวเลย
ดู อ่ะ
แย่
ให้น้องแฟรี่นั่งเก้าอี้ได้ไหมคะเฟลินค่ะ
เฟลินขาเฟลินขา
อ๋อไม่อยากดูดอกอ่ะ
อ่าอยากดูดอกไม้ไปละ
นี่เขาชอบดูต้นไม้อ่ะ
อ๋อ
อ่ะให้แฟรี่ดูด้วยได้ไหมคะลูก
อ่ะแฟรี่อยู่นี่อ่ะ
แฟรี่นี่ค่ะ นี่ ทำไมลูก
ไม่อยากนั่ง
นี่
อันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่แบบบ้านเรามีนะ คือเขาบอกว่าเด็กวัยห้าหกเดือนนะให้ให้อยู่กับสีเขียวเยอะๆหน่อย
อืมเนี่ยสีเขียวเนี่ย
<laughs> สีเขียวธรรมชาติอย่างนี้ที่
ให้แฟรี่เล่นของเล่นด้วยได้ไหมคะลูกอ่ะ ได้ไหม อ่ะอ่ะอ่ะคือยังไงเอ่ย อ้าว อ๋อไม่ใช่มันมีความแบบ
มีความเหมือนมองพ่อๆอยู่ค่ะ
อะไรเขาว่า
มองสะท้อนกระจกอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเราพาเฟลินนั่งรถเที่ยว
อ่า
แล้วก็แฟรี่นั่งรถเที่ยวด้วยได้ไหม
อ๋อเหรอ ได้ดิ
ใช่เอาจริงจะบอกก่อนว่าอะไรปะไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้องเฟลินเนี่ยปอดเขาแข็งแรงปกติเรียบร้อยแล้วอะจริงๆเราน่าพาเขาไปเจอสังคมไปเจอเพื่อนๆบ้างถูกไหม
อืมอืม
ก็คือเพื่อนๆในวัยเด็กของเขาอะอย่างเช่นเนี่ยเด็กแก๊งเด็กห้าเดือนเด็กอะไรอย่างเงี้ยทารกอะมันต้องมีเพื่อนเล่นกันบ้างเนาะ
อืมอืม อืม
เพราะยังไงคือตุ๊กตาก็คือตุ๊กตาเนาะพี่เองคิดว่าเขารู้ไหม ว่าเป็นตุ๊กตา
พี่ว่าเขาไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้คือเขาไม่ได้สนใจแฟรี่ไปแล้ว เขาสนใจอย่างอื่นแทน เหมือนเขาชินอ่ะ
ทุกคน
เขาไม่ได้กลัวอะไรแล้ว
อืม เออเนาะ
ถ้ามาวันแรกอ่ะเขารู้สึกกลัวนะ
เฮ้ย พ่อลองอุ้มพ่อลองอุ้มดิพ่อลองอุ้ม
เนี่ยฮะ กลับมาสนใจแล้วครับ อ่า กลับมาสนใจแล้ว นี่ค่ะ น้องแฟรี่ค่ะ น้องแฟรี่ค่ะ
เอาเอาเฟลินบอกแฟรี่ก็แฟรี่เหอะฉันจะเล่น
ฉันจะเล่นอย่างอื่นละ ฉันอุตส่าห์ตื่นขึ้นมาแล้ว
ฉันเบื่อ ฉันอุตส่าห์ตื่น
เออ ตื่นมาจากนอนช่วงเช้า เพื่อมาเจอน้องแฟรี่ ไม่ เพื่อมาเล่นของเล่น เนี่ยฮะ เขาสนใจของเล่นมากกว่าแล้ว
คน
ก็เป็นอันคิดว่าเขาหนึ่งนะฮะ สรุปนะฮะว่าเขาไม่ได้กลัวนะ คือเราเราคิดว่าเขาจะมีอาการแบบต่อต้านหรือว่าอาการแบบห่วงพ่อแม่ไม่เลยครับแต่เขาช่วงแรกที่เขาเจอแฟรี่อ่ะ
อืม เอางี้ เออเขา
เขาน่าจะแปลกเฉยๆเออเออเขาน่าจะรู้สึกแปลกเฉยๆ
ลองลองกลับไปดูคลิปแรกกันนะถ้าใครยังไม่ได้ดูนะเขาดูแปลกกว่านี้
อ่า เนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกว่าอะไรเลยอ่ะ
หรือว่าเขารู้ว่าเป็นตุ๊กตาอ่ะทุกคนลองคอมเมนต์คิดว่าเขารู้ว่าเป็นตุ๊กตา หรือเขาชินไปแล้ว
อืม ตอนนี้เขาอยากอยากทำอย่างอื่นแล้วอยากทำอย่างอื่นแล้วอ่ะโอเคงั้นสรุปสรุปกันกันตรงนี้ก่อนอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเรา อ่าว่า
อันนี้คือเป็นวิธีเลี้ยงของครอบครัวพวกเราดีกว่าว่า
อืมเราลองอันนี้คือการทดลองของเราเล่น
ใช่ใช่คือวิธีเลี้ยงของเราก็คือเราไม่อยากให้ลูกเราเป็นคนที่แบบเป็นศูนย์กลางของบ้าน
ๆใช่
เราอยากจะให้ลูกของเรามีความแชร์ริ่งไม่ว่าจะเป็นแบบสังคมเพื่อนหรือว่าอาจจะเป็นพี่น้องลูกพี่ลูกน้องเนี่ยเพราะว่าตอนนี้คือครอบครัวมันเล็กไง
อืม ใช่
มันไม่ได้มีพี่น้องแบบเยอะแยะเหมือนสมัยก่อน
เราเราอยากจะให้อย่างนี้นะคือจริงๆแล้วสมัยก่อนพี่เด็กๆอ่ะโอเคอ่ะพี่ลูกคนเดียวใช่ปะ
อืม อืม
คืออะไรที่พี่ของกินอ่ะพี่จะได้เยอะกว่าพ่อแม่พี่จะได้กินก่อนพี่ได้ของที่อร่อยกว่าซึ่งโอเคแหละที่พ่อแม่ก็ต้องเสียสละให้ลูกถูกไหมแต่พี่รู้สึกว่าเอ้ยพี่ว่าถ้าพี่เลี้ยงเฟลินอาจจะไม่เลี้ยงแบบนั้นนะทุกคนกับพ่อแม่คุณก็ต้องมีความเสียสละด้วยกับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเฟลินก็ต้องมีความ
อืม เออ เออ อืม
take care แล้วก็เสียสละด้วยใช่ไหมคะจะได้เป็นคนน่ารักนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะช่วงนี้เขาจะเดินเอออยากยืนเนาะ
อยากยืนใช่ไหมคะแล้วก้มดูเลยลูก ไม่สนใจแฟน
ไม่สนใจยิ้มด้วย
ยิ้ม
ยิ้มต่างหากกำลังสนุกกับการเดินอยู่อ่ะจุ๊บหน่อยค่ะอ่ะจุ๊บค่ะอ่ะโอเครักกันแล้วเขาไม่กลัวเลยครับ
รักกันแล้วเขาไม่กลัวแล้วเขาก็
ถ้างั้นก็คือก็
ลูกเราก็คงจะเป็นคนที่มีแชร์ริ่งกับสังคมอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูเพื่อน
อ่ะจุ๊บค่ะ อันนี้เราก็พยายามสอนครับพยายามสอนแล้วกันนะฮะ
พยายามสอนเนาะ ไปทำกิจกรรม
ใช่ใช่ใช่อันนี้ตุ๊กตานี้บอกก่อนนะฮะว่าเราผ่านการอบ ยู วี เรียบร้อยแล้ว
ใช่ อืม
คือสะอาดนะครับผมแล้วก็เช็ดแอลกอฮอล์ทุกอย่างหมดเลยคือของทุกอย่างจะออร์แกนิกหมดนะบ้านเราเนี่ย
ใช่ เรียบร้อย บ้านเราทุกอย่างจะสะอาดและปลอดภัย
นะฮะแต่ยกเว้นสระผมยังไม่ได้สระเนาะ
ไม่ได้สระค่ะแต่ก็คือไม่ได้อะไร
อืมผมเลยเป็นสังกะตังอย่างนี้ <laughs> โอเคทั้งนั้นคลิปนี้นะฮะก็หวังว่าจะเป็นความบันเทิงของคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอ่อนนะฮะแล้วก็
อืม ลองลอง
สำหรับน้องๆ เอฟ ซี ด้วยที่อยากดูเฟลิน
นี่นี่คุณพ่อคุณแม่ที่ลองมีวัยลูกอย่างเราอ่ะลองลองลองเอาไปทำดูสิหรือว่าเรามีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกลองคอมเมนต์มาเผื่อเราจะทำตามอ่ะทุกคน
ครับ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ใครนะครับที่เป็น เอฟ ซี เฟลินนะครับก็ฝากด้วยนะฮะทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมโอเควันนี้ไปก่อนละกันนะครับเฟลินขา
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะลูก
เฟลินลูกเฟลินเฟลินเฟลินลูกขาบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย